มีนักโภชนาการคอยปรึกษาเขาคอยดูเรื่องความปลอดภัยของเราแข็งแรงครับตอนนี้แข็งแรง
กรี๊ดดังๆให้กับบิวกิ้นและยายแต๋วค่ะ
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ผมก็ทานอาหารเสริมบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อ๋อใช่ใช่ถูกถูก <laughs> ถูกครับแล้วก็แล้วก็ผมว่า มันจะเป็นช่วงๆมากกว่ามันจะมีช่วงที่มันแบบอ่าติดติดกันหลายๆวันแล้วก็จะมีช่วงที่เหมือนกับว่าได้เบรกอย่างวันนี้ผมก็ตื่น ไม่ได้เช้ามากอะไรเงี้ยไปออกกำลังกายแล้วก็มาที่นี่อะไรเงี้ย
อย่างจริงๆใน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 ภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็แบบเอ๊ะลดน้ำหนักไหมอะไรอย่างงี้หลายคนก็เป็นห่วงว่าเออน้ำหนักขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันจะ เป็นมีปัญหากับสุขภาพไหม
ก็ จริงๆก็ดีนะผมก็เป็นช่วงที่ผมได้ลดน้ำหนักเลยนะจริงๆช่วงก่อนถ่ายผมก็ค่อนข้างแบบ ได้ที่อยู่เหมือนกันเลยเงี้ยก็ผมว่า ถ้าถ้าเรารู้ตัวเร็วอะแล้วก็หมายถึงว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมีเวลาจัดการวางแผนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่ามีมีนักโภชนาการคอยปรึกษาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าก็ ก็มีพี่ๆรอบๆด้วยเลยครับพี่ๆที่บริษัทพี่ๆอ่าของกองภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็คอยดูเรื่องความปลอดภัยของเราอยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับ
ก็สบายใจได้
สบายใจได้ครับสบายใจได้แข็งแรงครับตอนนี้แข็งแรง
เออ
พอเราทำงานเรื่องนี้จบแล้วจริงๆหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นระหว่างทางอะไรเงี้ยสิ่งที่เรารู้สึกแล้วเราสัมผัสได้จริงๆคือหมายถึงว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่มัน มันให้คุณค่ากับตัวเราอะหมายถึงว่าตัวเราเองได้ลงไปทำงานตัวเราเองได้ดูมันแล้วด้วยได้อยู่กับประเด็นประเด็นนี้อยู่กับหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าพอในวันที่เราทำงานเรื่องนี้ปุ๊บเราเราดีใจแล้วเราภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์หลานม่าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะให้คนได้มาดูหนังเรื่องนี้เพราะว่า เขาอาจจะได้ กลับไปทบทวนหรือกลับไปคิดหรือว่าได้เห็นแง่มุมอะไรที่เราอาจจะเคย ละเลยไปหรือว่าอาจจะเห็นอยู่แล้วล่ะแต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจมันมากพอแล้วหมายถึงว่าเราอาจจะมาเสียดายทีหลังเสียดายโอกาสอะไรบางอย่างที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วเราไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า หลังจากที่ผมจบงานเรื่องนี้ผมก็ กลับไปทบทวนกับตัวเองหลายอย่างในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของ มุมมองของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจแต่ละบทบาทของสมาชิกครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรา เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผมว่า มันคงจะสวยงามถ้าหมายถึงว่า ทุกๆคนที่มาดูแล้วก็เหมือนกับว่าได้ อะไรกลับไปแบบนี้แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเรากลับไปดูแลคนใกล้ตัวเราอย่างดีขึ้นอะไรอย่างงี้มั้งครับ